สบายดีพี่น้อง
อืมผักบุ้งธรรมชาติ
อืม
เก็บผักบุ้งธรรมชาติพี่น้อง มันอ่อนเลย
อืมคือขึ้นคักแน่เนาะ
เอาฝนตกยามฝนเป็นจังซี่ละ
นี่บ่อันที่น้องเก็บไปผัดเนี่ย
อืม
อืม
เก็บไปกินกับตำบักหุ่ง
มื้อนี้อ้อยเพิ่นมันก็ตัดกินได้เที่ยบ่ล่ะนี่มัน
เดี๋ยวบ่หูครับ
อ่าอ้อยเพิ่น ป่าอ้อย บางแน่ต้นกอไผ่กอนั้นจะเฮ็ดร่อนดีนะ
เอา
อันนี้ก่อนนะด้านหน้าเจ้าหลังต้นกล้วยนะ งามเหมือนกันมึงดูพี่น้อง ฟาร์มไก่เพิ่นเป็นจังไดฟาร์มไก่เพิ่นยังย่างไก่อยู่บ่ เออตัวงามอีดี อืมพี่น้อง
ผักบุ้งธรรมชาติ โอ้ย
อืม แม่นหยังคือยังเห็นน้องเก็บคู่มือ สิขึ้นอีกอยู่บ่
หมดแรงไฟ ไม่เอา
อืม โอ้ข่อยเบิ่ง ใบกะเพราเบิ่งหยัง
หมดแรงไฟ
อืม น้องคือว่านอซ้ำแขนอยู่เลย
เนี่ย ไม่เอาหมดแรงไฟเขาเบาแล้วเขายันมันกัดข่อยเป็นแบบมันกัดเลย
อ่า เออ
กัดแล้วข่อยเป็นตุ่มเป็นหนอง
พามันแนงข้างเทิงหน่อยงามไหมพี่น้องบ่ดู หาไทยพี่น้องเบิ่งนี่
หมดแรงไฟเต็มกอหน่อไม้
เออ พาตุ ขึ้นมา
โอ้ยไม่ได้หมดแรงไฟยังไงบ้าง
เบิ่งพี่น้อง เห็นอ่อนน้อยทางคุณ เบิ่งอัน ต้นใบกะเพราเรา งามคักไง หลายต้นเลยเลยพี่น้อง ต้นหุ่งกำลังขึ้น คือ ต้นใบกะเพราหลายต้น แต่กี้ก็มีฮอดผักกะแยงขึ้นเต็มหมดแถวนี้เห็นน้องเก็บอยู่ผักกะแยงนะ เห็นน้อง ไปไสบัดนี้ เอาผู้ใดตัดอ้อยไว้นี่ คือบ่เอาไปกินเลย แล้วก็เฮียนอ้นน้อยแต่ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่มหาไซผมกำลังสิมามื้อนี้แหละฟาร์มไก่กานานั่นนะพี่น้องอ่าอยู่นี่ก็มีแต่ผักบุ้งพี่น้องมันอยู่นี่ก็หลายมันผักบุ้งมันมันผักบุ้งอยู่นี่ก็หลายนี่อืมอืมผักบุ้ง
ไอ้เพชร
อะไร
ไว้จิรอ
นี่บ่
นี่นี่สองควายสามควาย
เออ
ดินทรายเลย
มักหยา
อ๋อเขาขึ้นที่นี่ก็มี
เออ
เขาคือบ่ให้มันเก็บไปกินกับตำบักหุ่งบ่
น้องขี้ข้านมาเก็บไปตลาดมันซื้อมาโหลดอะไรบ้าง
ว่าแบบนี้นะแสบแล้วค่ะทราบ
ผักบุ้งสีนี่ก็นี่แหละมันแซม
สีอิฐ
มันขึ้นเองนะน้องปลูกเนี่ยนะ
มาเองมัน
มันจะมาโพดจ้ะอืมคอยเห็นอยู่มันเอาไปกินกับตำบักหุ่งผัดเนี่ยโคตรแซ่บเลยอืม
แกงหน่อไม้
อืมดินน้องเนี่ยก็เป็นไร่พุ่นเด้น้องมันเนี่ยเนาะ
ดอก
บ่ฮ้อนนั่นบ่
สามงาน
สามงาน
ไหลหนึ่งเงินจอแต่หน่อย
เอฟ ซี ว่าเจ้าหาเงินมาซื้อเอาเนี่ยมาดันคนละเครื่องกับน้องมาดัน
อ๋อ
โอ้คือง่ายคือง่าย
เป็นเขาที่หาแบบมาของฟรี
อืม
โอ้ย
อันนี้เพิ่นยังเลี้ยงไก่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
คือบ่ซื้อก็เอาไว้นี่นะ
อืมมีไงมันก็เฮ็ดเฮียนมันแม่นมาได้พี่น้องมีหยังคือมากองหยอกกันนี่ป้าไผ่มันต้องดูแก้วนะพี่น้องดูดีๆนะพี่น้องดูกว่าจะเดินแต่ละก้าวนี่แก้วทั้งนั้นนะนี่เห็นไหมนี่โอ้โหอืมอืมไปไปยังกี่บันอ้าบักม่วงพี่น้องเลยเออ
อืมนี่พุทธวัน
เพียงว่าเรามีกล้องวงจรเนี่ยเขาบอกเจ้า
ที่หลักก็มีกล้องวงจรมาโอ้
อืม
น่าจะดี
อืมอืมใบคำต้องตะกบน้องคือว่าพังทิ่มเชียนึงแล้วมันขึ้นนี่แล้ววะ
อ้า มะม่วงมันกินกับแจ่วเด้อ อันนี้มะม่วงเหลืองขมิ้นเด้อนี่
เอามันสุกแล้วบ่คือสีนี่
บอกทีแล้วเขากินกับน้ำพริกปลาหวาน
เออ
กินกับมะม่วงเนี่ย
ตั้งเหลืองแบบนี้เลย
อืม ขมิ้นเริ่มได้พันธุ์มันสูงเนาะ
อืม อืม
ก็มะม่วงยัง
ยังมาละมุดบ้านั่น
แม่
ละมุดมันก็มีสองหน่วย เพิ่งพี่น้องมองมองมอง มาถ่ายรูปมันลงเฟซ
เก็บมักตะกบเต็มต้นเลย
บักย่อมกับบ่ได้อึด เอามันมันบักแอปเปิ้ลหรือบักม่วงนี่นะ อ่าหวานบักแอปเปิ้ล ได้น้ำเพิ่น โอ้ต้นคูนมันเป็นดอกแค่เทียไปนี่ มอน มอน ต้นคูนเพิ่นเป็นดอกแค่เทียไป เอาไม่ยังงั้น หมูพุกมันใส่นั่นน่ะ
เคยกินไหม ผลไม้บ้าน
ตะกบมากินนี่
อันนี้เขาเรียกผลไม้บ้านนะ
หรือว่าบักตะกบ
ลองยมจะเห็นว่า
อืม พี่น้อง อืม นะถ่ายรูปให้เจ้าจักรูปก่อนนะ
อร่อยไม่อร่อย ไม่เปรี้ยวฝาด
เป็นอะไร พอย่อมหวาน
ฝาด
อืม เบิ่งเนี่ย สวนป่าโอ้ บ่อป่ากานา กำแพงหน้าบ้านน้องอ้นก็จะมันโพดมันโพ กำแพงข้าเจ้านะ
บ่ปลา บ่ปลาเท่าขนาด มาก็คือพ่อเขาเนาะพี่น้องเนาะเขาอยู่น้ำกันแล้วเขามาแยกกันนะ
อืม อืม
มันเราเป็นอะไรบุนะเป็นขาดขาดเขินเขิน
เออ แม่น
เป็นคือแบบสวอสแวพี่น้อง
เออยังยังไม่ได้ป่าเพิ่นนี่ก็ได้ นี่ดิ เอาปลาคอปันปลาคอปลาดุกมาเลี้ยงก็ได้ อืมดอกอันนี้งามเหมือนกัน โอ้กบพญาวันห้องกบพอตะวันนะ อืม เอาผักบุ้งยังมาขึ้นอยู่นี่บัดทีนี้ นั่นดิ
มักเดือ
เอ๊ะผักบุ้งอยู่นี่ก็ขึ้นบัดนี้ มันติดมานะมัน ดอกดาวเรื่อง
มันพาชมสวน
เออ
ชมสวน
อัปเดตคฤหาสน์น้อง
ซ้อนเนาะ
อืม บ่มีคือน้องเนาะ ก่อนซ่อนธรรมดาเลย
พวกมึง <laughs> พวกมึงมาหาแอมแฝครอบครัวเขานั่นเนี่ย กูบ่มีหมกไปกูก็สิมาหม่นอยู่นี่แหละมันสิเป็นหยัง
เรียก พูดพูดพูดพร้อมกัน
ฮะ
แล้วแต่จะคิดพร้อมกันแล้วหนึ่งสองสามแล้วแต่จะคิด <laughs> ห้ามไม่ได้ใช่ไหม
แล้วแต่จะคิด <laughs>
เออ
มึงนี่ก็มาหมดอยู่เลยเนาะพญาเพชร
เนี่ยแต่น้องก็ยังไปมนกูคือกัน <laughs> ยามน้องไป
อืม
น้องไปมนไทยเพราะไปหากูเนาะ
แม่
เออ
ไปหลับไปส่งกับรถกูนี่แหละวะ
เนี่ย กูบ่เคยถามมาให้เติมน้ำมันนี่กูเด้เนาะ
อืมกูมามึงมาเองเถอะกัน
ป้าอืม ป้านมน ยอดกอกนะพี่น้อง
เจ๊มวยเจ๊มวย เจ๊มวย
ยอดกอกพี่น้อง เอาคลิปควายกันที่ไว้ทำนี่แหละกัน น้ำมันต์เราจะไปเล่นน้ำเกมมวยกับมัน ท่านพี่สาวหน่อยโอ้พี่สาวหน่อยแต่บ่เวียดแม่น้อยบ่เวียดพี่น้องแม่เต่าน้อย
แม่เฒ่าเออ
อ่าโอเคครับ
บายบาย